ดีดใส่ตานี่แซ่บก็อันตำบักหุ่งเด้ มันเผ็ดมันน่ะ <coughs> เป็นแบบติดสมัครแหม เว้าดูแหม <coughs> เลยสีสมัคร เพราะว่ามันเว้าดู กินได้ใส่ยาว เว้าได้เว้าดู เพิ่นว่า เกิดมาเว้าแท้ๆ บ่ เลิศสะแมนแตน แต่ก็บ่ได้เดือดร้อนผู้ใดดอกว่า เว้าเอานัวหัวม่วนซื่อๆ เว้ากับแฟนคลับเอานัวหัวม่วนซื่อๆ บ่ ปั้นข้าวใหญ่พร้อมแล้ว กินคำใหญ่พร้อมแล้ว เบ้าส่วนลวดซะ ส่วนลวดตาสอดพร้อมไปแล้ว แต่โตจริงของยายชมพู่นะ ผู้จบผู้งาม เป็นกุลสตรีเรียบร้อย แฟนคลับว่าจังซั่น บ่คือในคลิปวิดีโอเด้ แฟนคลับว่าจังซั่นแหม โอ้ย เขินเลย <laughs> แต่ก็เว้าก็เว้าได้ ยายชมพู่นี่เป็นคนผู้งาม งามข้างนอก งามข้างใน งามลึก งามถาวร บ่ <laughs> เลิศสะแมนแตนเลย ไปเมืองไทยนี่นะ ว้าว นกมันตีกัน บ่เอานวมบ่ เอานวมบ่ มีฮอดสนับมือเด้ สิบอกให้ ซื้อสนับมือมาจากเมืองไทยพุ้นเด้ เอาบ่ สิให้ยืม <laughs> เลิศสะแมนแตนเลย <laughs> ซื้อสนับมือมาจากเมืองไทยมา ซื้อมาเล่นซื่อๆ นี่ล่ะ อันน้อยๆ บ่ เอาใหญ่มาเพิ่นบ่ให้เข้า เอาน้อยๆ บ่ เอาแบบของเล่นเด็กน้อยนะ บ่ ไปเมืองไทยน่ะ แฟนคลับจำบ่ค่อยได้ดอก พ่อใหญ่ผู้งาม เพิ่นเห็นพ่อใหญ่ เพิ่นจังจำพ่อใหญ่ได้ คันเห็นพ่อใหญ่จำพ่อใหญ่ เหลียวหายายชมพู่ ว้าย ยายชมพู่บ่ ว่าซั่นว่าบ่ แฟนคลับน่ารักสุขุสุคน <laughs> อีหลีเด้ เว้าอีหลีเด้ บ่แม่น บ่แม่นเว้าเล่น ไม่ได้โม้นะ เรื่องจริง เอานี่ออกกันมันบังหน้าคนงามบ่ โอ้ย ยายชมพู่บ่ ปัดโธ่ จำบ่ได้ มันมาลูบหน้าลูบตาเนาะ ป๊าดโธ่ เจ้าคือผู้จบผู้งาม แต่กินจังได๋ซะมาคือบ่อ้วน บ่อ้วนแล้ว ขี้กระตึกมันหลาย บ่ <laughs> ขี้กระตึกมันหลาย มีฮอดแฟนคลับฝรั่งเข้ามาทักทาย ว่ายายภูมิมีแฟนคลับฝรั่งอะ แฟนคลับคนต่างชาติอะ คนผู้หญิงผู้ชาย เห็นยายชมพู่น่ะ ฮะ แม่นเจ้าบ่ยายชมพู่ ว่าซั่นว่า บ่ แม่น แม่น ข่อยนี่ละ ซั่นดอก ป๊าดโธ่ จำเจ้าบ่ได้เลย เจ้าปล่อยผมงาม ซั่นว่า ตอนข่อยบ่ปล่อยผมก็งามคือกัน บ่ว่า เป็นซั่นตั๊ว เว้าเล่นเว้าหัวกัน บ่ จะไปซีเรียสกับชีวิต บ่ ไปซีเรียสทำไม เศรษฐกิจก็ซีเรียสแล้ว เฮาจะไปซีเรียสกับชีวิตเฮ็ดหยัง ปล่อยให้เศรษฐกิจซีเรียสไปคนเดียว เฮาเป็นประชาชน ไหนสิมีความสุขเฮาก็เฮ็ดไปว่าแต่อย่าไปเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนเด้อล่ะ เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนมันบ่ดี มันสิขึ้นโรงขึ้นศาลมันติดคุกติดตารางมันก็บ่ดีเห็นบ่ บ่ เลือดสแมนแตนเลยพุ่น อืม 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 มันสิขี้ลงถ้วยข่อย มันบินข้ามหัวข่อยแหมบ่มีมารยาทนกอีหยัง บินข้ามหัวผู้เฒ่าแหมปัดสิเจ้า บ่มีมารยาทแท้ บ่บินข้ามหัวผู้เฒ่าแหม ขี้หยอดใส่ถ้วยอันนี้ข่อยเฮ็ดจังได๋มันสิแซ่บสินัวไปนำกันอีหลีเด้ พี่น้อง เลิกแต่มันแต่เลยเบา แซ่บ แซ่บอีหลีพุ่นน่ะเส้นมันน่ะเบา เงียบบ่ Eating.
What?
Eating. Come join me.
Are you filming?
Huh?
Are you filming?
<laughs> You want to come movie, yeah? <laughs>
I wanna be in your video.
Okay, come on then, come on.
Okay, please.
<laughs>
Is it gonna go on YouTube?
Yes.
Oh my god, you have to film.
Oh yeah, you can come YouTube. You beautiful enough.
What I'm gonna say hello.
You beautiful enough in my YouTube.
Oh.
<laughs> Handsome boy, you see.
<laughs>
Come on, let's see your face.
Oh, hello.
Hi everyone.
<laughs>
Hi your mom too.
Hello, Mom.
<laughs>
<laughs>
Hi, Mom.
Oh, is this where you film?
Yeah. <laughs>
Oh, what are you eating?
I'm eat tuna
Tuna? Yeah.
Thai tuna in the can, right?
Yeah.
And then I put with noodle and make
Oh, yum.
Damn.
like a Isan soup.
Yeah.
Isan soup. You want to try?
Oh, no, I'm okay. I'm not hungry.
Very spicy, huh? Really?
I don't like spice.
Nah, neither.
Yeah. You not eat spicy too, huh?
<laughs> No.
No, I don't like spicy.
You look very handsome. You grow up very quick.
Oh,
Yeah.
yeah.
Mm-hmm.
How's Peter?
Inside how him good. Him little bit tired.
He's good?
Sit watching TV and relax.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
How have you all been? Good?
Yeah, very good.
That's good.
Yeah. Mm-hmm.
That's good.
What about you? How about your school?
Yeah, good. Yeah, good.
Yeah.
How's Bang Tai?
Thank Thai in uni now.
Uni? Which one?
Uni, yeah. I forget name in uni in the city.
Yeah. Yeah.
Yeah. She
Alright.
uni second year.
Yeah.
One more year she finish uni.
She done.
Yeah.
Oh, wow.
Yeah. She work too. She have work and yeah.
That's good. Yeah.
Yeah.
So how old is she now?
20.
20.
How old are you now?
Me? I'm 14.
Oh, really? You very big.
Yeah, I know.
You so big.
Yeah, I know.
How old are you, darling?
13.
13. You very big.
And he's taller than me.
Yeah.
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 Yeah, big boy, you know, boy.
Yeah.
You very tall too, and him very tall too.
Yeah.
Yeah.
<laughs> Do you remember when we were little?
Yeah, you little. Yeah, you still can wear Thai coat.
<laughs>
Remember I give you.
Yeah.
And then, yeah, very, yeah, but now you cannot anymore.
Yeah.
Too big.
Yeah, now I'm big. Yeah.
Mm-hmm.
<laughs>
<laughs>
Oh, thanks for putting us in your video.
Okay. Say hello to everyone.
Hello.
<laughs> Hello.
Hi.
Bye bye.
<laughs>
<laughs> Bye bye.
Bye-bye.
They very good kids in neighbor at house.
Oh, <laughs> bye.
Yeah. Bye bye, darling.
Bye.
Take care.
You too.
<laughs> เด็กน้อยข้างบ้านนี่นะตอนนั้นพูดน้อยๆนึงเด้ <laughs> พูดน้อยๆก็ละ4-5 ขวบมันเดี๋ยวนี้จะขวบแล้ว13 14 15แล้ว <laughs> เห็นไหม <laughs> ใหญ่แล้วกินต่อ <laughs> ขอค่อยเขาวิดีโอเจ้าได้บ่ได้หิมะหนังไม่กินของไม่บ่กินยังหน่อยก็ได้ดีใจได้เขาวิดีโอติดตามเนี่ยจะพูดได้นั่นว่าบอกว่าสวัสดีสวัสดีแม่เจ้าน้ำเนี่ยมันเนี่ยข้างๆเนี่ยแม่เพิ่นก็อยู่ทอยาชมพู่นี่ล่ะเพิ่นแบบว่าแม่เพิ่นมีลูก5 คน แต่ว่าเพิ่นบ่มีสามีไงบ่มีสามีมีเด็กน้อยใจดีใจดีได้แบบว่า เป็นเด็กดีเว้ามั่วหัวหมอว่าพ่อใหญ่ทำความสะอาดแบบหน้าบ้านสิเขาก็มาซอยเด้เขามาซอยพ่อใหญ่ก็เอาขนมให้เอาเงินให้บ่พอเรียกตนเขาไงเขาบ่มีพอเอิ้นพ่อใหญ่เอิ้นปีเตอร์แบบเที่ยก็เอิ้นเครื่องเที่ยก็เอิ้นแบบพองสิแม่จ้าบ่เพิ่นว่ามีพอไงมีหยังก็มาเคาะประตูบ่มาเคาะประตูเวลาไปเที่ยวเมืองไทยไปหยังสินะแม่เพิ่นหรือไอ้เพื่อนข้างบ้านที่มาเล่นพูดกันกลับมาแบบว่ามาเก็บจดหมายไว้ให้บ่บ่กันไปเที่ยวเมืองไทยหมดสุคนเป็นจังซั่นนี่แหละบ่ถ้าเฮาดีนะเฮาดีเฮาอัธยาศัยดีนะคนรอบข้างนี่ฮักเฮาเด้ฮักเฮาหมดเสียบ่เสียยายชมพู่เด้อจ้ะเป็นคนดีเด้อไปอยู่ไสเขาก็ฮักแล้วสมันจ้ะ